สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมากับคลิปที่ว่าเวลาที่ใกล้กันเขาหวั่นไหวกับเราบ้างไหมมีโมเมนต์ที่ได้ใกล้ชิดกันสนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ยแบบได้นั่งใกล้กันได้ทำนู่นทำนี่ร่วมกันที่อยู่ข้างๆกันเขามีอารมณ์ที่หวั่นไหวกับเราเกิดขึ้นบ้างไหมมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในช่วงณเวลานั้นบ้างฉะนั้นก็จะเหมาะกับคนที่แอบรักแอบชอบหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะในกองที่1กองที่2กองที่3นะคะคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่1นะคะตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นไว้ได้เลยมีความกลัวบางอย่างนะบางทีอาจจะกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์หรือกลัวในเรื่องของคำทำนายก็ได้ แล้วก็เอาจริงๆนะเรารู้สึกว่าคนกองนี้เหมือนไม่ได้พยายามเต็มที่ในเรื่องของความรักหรือเปล่าอาจจะเป็นในมุมมองของตัวเราเองหรือตัวของคนอื่นมองนะเรารู้สึกเหมือนคุณอยากให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นโดยที่ตัวคุณไม่ต้องทำอะไรมากเหมือนประมาณแบบว่าจะได้ไม่เสียหน้าอารมณ์ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับบางคนนะคะ เอามาดูนึกถึงหน้าเขาคนนั้นคนที่เป็นเป้าหมายกับเรานะคะว่าเวลาที่ใกล้กันเนี่ยระหว่างเรากับเขาคนนั้นเขารู้ไหมว่าเราใจเต้นตึกตัก จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมีอาการเขินเล็กๆอะไรอย่างงี้เขารู้ไหมขอ5ใบ เป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะคะ คิงถ้วยคุณกองเนี้ยรู้สึกว่าเขาก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าจับสังเกตได้ เขาก็ดูแบบว่าแพรวๆพอสมควรเขาก็น่าจะรู้นะอะไรอย่างเงี้ย มาดูควีนถ้วยEmperor 6ถ้วย9ดาบแล้วก็ Strength ถ้าถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ค่ะการแสดงออกของคุณหลายๆอย่างที่คุณทำ แม้ว่าจะดูเป็นคน friendly นะแต่เขารู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาพิเศษมากกว่าคนอื่นในสิ่งที่คุณกระทำนะคะแม้ว่าคุณจะเหมือนแบบว่าถ้าซื้อขนมมาฝากก็อาจจะฝากคนอื่นด้วยแต่เขาก็รู้ว่าที่ซื้อมาฝากเขาก็จะพิเศษมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความพิเศษบางอย่างมีความรู้สึกบางอย่างที่เขารับรู้ได้แต่เขาอาจจะ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายเพราะเขากลัวคุณจะอายหรือจะเขินหรือจะกังวลมากไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยพยายามทำให้สถานการณ์ต่างๆมันเป็นไปได้ด้วยดีโดยการที่อาจจะมีหยอดบ้างอ่อยบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนต้องคีปลุกตัวเองไว้ด้วยอะทั้งที่จริงในใจก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ค่ะรู้มาตลอด <laughs> แล้วก็รู้ว่าคนกองนี้บางครั้ง มีสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะเครียดตึงเครียดหรือคิดเยอะในการกระทำของตัวเองไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้นะเขารู้ทั้งด้านบวกและด้านลบนะเธอเขาไม่ใช่ได้รู้ด้านเดียวนะจ๊ะเธอ เหมือนกลัว เอ๊ะ จะโอเคไหม จะไม่พอใจหรือเปล่า นู่นนี่นั่น เขาก็รับรู้ได้เหมือนกัน แล้วเวลาที่ใกล้กันน่ะ เขาคนนั้นรู้สึกดีกับคนกองที่หนึ่งไหมคะ หรือว่ารู้สึกแย่กับมัน หรือรู้สึกอึดอัดกับมันไหม ขอ5ใบ เจ็บคอเล็กน้อยนะคะ อาจจะแบบว่ามีช่วงติดขัดไปบ้างนะ ได้คิงไม้นะคะ เหมือนคนกองนี้ก็จะรู้สึกว่า มันก็ต้องออกมาแนวค่อนข้างที่จะดี แม้ว่าจะมีความซีเรียสเล็กๆนะ หรือไม่ก็บอกว่ามาดามมีหน้าที่อ่านก็อ่านไปเถอะ อย่าพูดเยอะ <laughs> อ่ะ มาดูซิ8ดาบ8เหรียญ เหมือนเขากลัวนะ ถ้าบางคนทำงานร่วมกัน หรือมีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน เขารู้สึกว่ากลัวมันจะกระทบโปรเจกต์นั้น กระทบความสัมพันธ์นั้น กระทบบริบทที่มีกันและกันอยู่ในช่วงเวลานั้นนะ มีการเครียดอยู่นะ แล้วก็9เหรียญ Two of Cups แล้วก็10เหรียญ ดิวถ้าดิวกับคนโสดนะ เรารู้สึกว่าเขาอยากจะให้เกียรติเราด้วย ถ้าดิวกับคนโสดแล้วเราโสดแล้วเขาก็โสดนะ ถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกอะไรไหม มีค่ะ เขามีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเล็กๆ เหมือนไม่อยากที่จะเจ้าชู้ใส่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นี้เกิดขึ้นนะ มีความแบบว่าซีเรียสนิดหนึ่ง ฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำ ถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกดีไหม บอกเลยว่าเขามีนะคะ ไม่ได้เป็นความรู้สึกอึดอัด ที่รู้สึกอึดอัดก็คืออาจจะกลัวการวางตัว อาจจะกลัวว่าไม่เหมาะสม กลัวแล้วมันจะดูไม่ดี อารมณ์แค่นั้น แต่จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกดีที่เวลาได้ใกล้ชิดกัน ได้พูดคุย ได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีนะ แล้วก็เขากลัวว่ามันจะกระทบหลายๆด้าน บางทีกระทบสังคมด้วย กระทบหน้าที่การงานหรือเรื่องที่ดีลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย กับอีกกรณีนึงถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาก็กลัวการวางตัวว่ามันจะไม่งาม คนของเรา คนของเขาอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้ แต่ถามว่ามันมีความรู้สึกดีอยู่ในนั้นไหม มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเกินเลย อารมณ์ประมาณนี้ แล้วความหวั่นไหวที่เขามีเนี่ย มันจะสามารถสานต่อได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ ขอ5ใบ ดูกันขำๆ ขออ่านในลักษณะของคนที่เขาโสดแล้วเราก็โสดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดก็ มันผิดอะเนาะ <laughs> 6เหรียญ เหมือนคนกองนี้กำลังพิจารณาความเป็นไปได้อยู่ ได้6ดาบนะคะ อาจจะต้องเข้าใจภาพว่าความหวั่นไหวนี้มันจะเป็นไปได้ด้วยดีอ่ะ อาจจะต้องใช้การเข้าหา การช่วยเหลือ การแบบว่าออกแนวเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทุ่มทุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุ่มเทนิดนึงนะคะหนึ่งดาบมาเห็นไหมเป็นการกระทำฉะนั้นการนั่งอยู่เฉยไม่ได้ทำอะไรอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมันต้องมีเป็นฝ่ายรุกนะคะ แล้วก็ Tower ไม่ได้น่ากลัวนะเรารู้สึกว่าอย่ากลัวความผิดหวังอย่ากลัวการเสียใจ อย่างน้อยมันก็มีแค่ได้กับไม่ได้ถูกปะแต่ถ้าไม่ทำเลยอาจจะไม่ได้นะเธอ เนี่ย ถามว่าอุปสรรคมันเยอะไหมอุปสรรคค่อนข้างเยอะอุปสรรคตัวแรกก็คือความคิดกับความรู้สึกเราเพราะเรากลัวผิดหวังเรากลัวเสียใจกลัวอะไรไม่เป็นไปตามแผนที่เราอยากให้เป็นถามว่ายังมีความหวังไหมยังมีความหวังและจะตัดใจไหมก็ยังไม่ตัดใจ มันก็เลยดูคาราคาซังจะไปก็ไม่ไปจะเดินกลับก็ไม่เดินกลับอะไรอย่างเงี้ยมันดูคาราคาซังฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการวางแผนบางอย่างนะคะถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันก้าวหน้ามากขึ้นตัวเราก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนหรือมีเปลี่ยนการกระทำบางอย่างเช่นเป็นฝ่ายรุกมากขึ้นเป็นฝ่ายแสดงออกมากขึ้นแล้วก็มันต้องมีการปรับจูนเยอะแล้วก็ในบางคนอาจจะหมายถึงมีคู่แข่งเยอะได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ฉะนั้นให้ระวังไว้หน่อยก็เป็นดวงโดยรวมเนาะฟังกันไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดเพราะว่าโดยรวมแล้วเราไม่ได้หวั่นไหวอยู่คนเดียวนะคะสรุปแล้วในหัวข้อนี้เขาก็มีความหวั่นไหวอยู่แต่เขาพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างให้มันไม่ได้เกินเลยให้มันดูไม่น่าเกลียดให้มันไม่ได้ดูกระทบความสัมพันธ์หรือว่าลักษณะหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ต้องดีลกันน่ะแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่เขามีคนของเขาหรือเรามีคนของเราเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากให้อีกฝ่ายนึงหรือคนของเขาหรือคนของเราจะเป็นฝ่ายเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ให้ระวังไว้หน่อยนะคะก็ขอให้ คำทำนายนี้ถ้าเราโสดแล้วเขาโสดขอให้ได้ไปต่อนะทุกคนถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดาไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า ราคามาถึงคนที่เลือกกองที่2นะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างคะตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสคนกองนี้ก็เต็มที่นะกับความบันเทิงในการดูดวงนะคะ <laughs> แล้วก็อาจจะชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาดูนึกถึงเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้คำทำนายที่มันออกมาดีซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วแหละ เอามาดูซิว่าเวลาที่ใกล้ชิดกันเวลาที่ได้ใกล้กันเขาคนนั้น รู้ไหมว่าคนกองนี้เขิน รู้ไหมว่าคนกองนี้ใจเต้น รู้ไหมว่าคนกองนี้คิดไปไกล ขอ5 ใบ 5 ดาบทำไมอ่ะ เธอจะคิดว่าเขาคงไม่รู้หรอเขาคงไม่ใส่ใจหรอเขาคงแบบว่า ไม่สนใจฉันขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยหรอฮะมันมีการเถียงกันบางอย่างอยู่ในใจนะจ๊ะ คิงถ้วย6ถ้วยเขาก็ดูเจ้าชู้หลั่นล้าอยู่นะเธอตาหลั่นล้าอยู่นะเดวิล ค่อนข้างที่จะบริหารเสน่ห์อยู่นะ3ไม้แล้วก็ The World เขารู้ค่ะ ทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะคะเธอ เก็บความรู้สึกแต่ไม่เก็บสีหน้าหรือเปล่าคนกองนี้ <laughs> เขารู้แล้วสิ่งที่เขาทำบางทีอ่ะบางอย่างที่เขาทำอ่ะแล้วทำให้เรารู้สึกใจเต้นรู้สึกแบบว่าเขินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการจงใจของเขาด้วยนะเพราะเขาชอบอ่อย เขาชอบเช็คเรตติ้งเขาชอบให้คนมาชอบเขาหรือรู้สึกดีกับเขาด้วยนะจ๊ะ ถ้าถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ค่ะคนอีตาคนนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามออกง่ายเป็นคนค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องนี้ในการแบบว่าดูอะไรอย่างเงี้ยในการแบบว่าพูดคุยให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย ติดความเจ้าชู้เล็กๆแล้วเวลาที่ใกล้กันเขาคนนั้นรู้สึก เขินไหมรู้สึกใจเต้นรู้สึกหวั่นไหวกับมันบ้างไหมหรือรู้สึกแย่รู้สึกไม่โอเคเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับคนกองเนี้ยเขาคนนั้นขอ5ใบ สี่ไม้เหมือนคนกองนี้กำลังเริ่มมีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์และอยากให้มันออกมาดีหรือว่าคำทำนายเมื่อกี้ออกมาบอกว่าโดนใจฉันเหมือนกันนะจริงๆเขาอะรู้และเขาก็รู้ว่าการที่แสดงออกบางอย่างของคุณที่ทำให้เขามันไม่ได้เป็นการ friendly อย่างเดียวไม่ได้เป็นการแบบว่าห่วงหาอาทรห่วงใยอย่างเดียวมันดูมีความพิเศษบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยแล้วบางอย่างเขาก็ทำให้คุณรู้สึกนั่นแหละไม่ได้คิดไปเอง คิงดาบ Empress Two of Cups 5เหรียญแล้วก็9เหรียญถ้าถามว่าเขามีความหวั่นไหวไหมเขามีความหวั่นไหวอยู่นะแต่ว่ามันออกแนวเชิงเหมือนคนเจ้าชู้อยากเรียกเรตติ้งอ่ะ เขาเหมือนอยากได้การเติมเต็มอยากได้การยอมรับ อยากได้การที่ตัวเขารู้สึกพิเศษ รู้สึกว่าเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่มีคนต้องการเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์อารมณ์ประมาณเนี้ยถ้าถามว่าเขามีความหวั่นไหวกับเธอบ้างไหมมันก็มีบ้างไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นบ้าง แล้วบางครั้งให้ระวังสำหรับบางคนนะคะเขาอาจจะแสดงออกปากไม่ตรงกับใจไปบ้าง แต่จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ แต่ให้ระวังนะในบางครั้งเราอาจจะแสดงออกมากไปหรือเข้าหามากไปมันก็มีความรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นบ้างอยู่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วเขาก็ รู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ไปได้นะ ก็เรื่อยๆอารมณ์ประมาณนี้แต่ก็ชอบอยู่บางครั้งก็ดูชอบนะแต่บางครั้งก็ดูแบบว่า เฮ้ยเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วความหวั่นไหวที่มีเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้ไหม ความหวั่นไหวที่เขามีอ่ะขอ5ใบ แต่ถ้าดูจากคำตอบนี้นะเรารู้สึกว่าก็รู้สึกหวั่นไหวแต่ก็ยังไม่อยากโฟกัส <laughs> มาดูซิ คนกองนี้กำลังภาวนาเหมือนในรูปเลยนะคะ ขอพรภาวนาให้เธอรู้สึกดีขอให้ความหวั่นไหวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าในใจเราก็ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวหรือว่า คิดเยอะคิดมากอยู่พอสมควร ก้าวไม้กำแพงสูงไม่รู้กำแพงเราหรือกำแพงเขานะคะThe Sun แต่ถามว่าเขาคือความสุขของเราไหมเขาก็คือความสุขของเราอยู่ดีคือความสดใสในชีวิตของเราคือความสุขของเราคือความอบอุ่นที่เราอยากได้ หนึ่งถ้วยแล้วฉันก็ให้เขา The Moon แล้วก็ เด็กไม้ มีนะโมเมนต์น่ะไม่ได้แย่นะคนกองนี้ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัวอย่าขังตัวเองกับความกลัวอย่าขังตัวเองกับความเครียดอย่าขังตัวเองกับความผิดหวังเก่าก่อน ให้นึกถึงด้านดีๆให้คิดถึงแต่ด้านดีๆแล้วเราอยากจะแสดงออกอะไรกับเขาอยากจะยื่นน้ำยื่นเหมือนประมาณหนึ่งถ้วยเนี่ยมันคือความรู้สึกดีๆที่เราอยากจะยื่นให้เขาอยากจะหยิบยื่นให้เขาหยิบยื่นได้ หวั่นไหวบ้างอ่อนไหวบ้างเป็นเรื่องปกติในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เรารู้สึกว่ามันจะมีเกณฑ์พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะแต่อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์แบบว่าคบกันจริงจังแต่จะมีการพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่แล้วก็จะพัฒนาจากสิ่งที่เราทำนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่ในกำแพงแค่รู้สึกดีกับเขาถามว่าเรามีความสุขไหมเรารู้สึกว่าคนคนนี้ก็ยังมีความสุขนะมีความสุขในมุมมุมนึงที่ได้มองเขาที่ได้รู้สึกดีกับเขาที่ได้เห็นเขายิ้มเห็นเขาสนุกสนานหรือว่าเขาดูมีชีวิตที่ดีที่ข้างๆมันยังไม่มีผู้หญิงคนอื่นหรือผู้ชายคนอื่นนะ <laughs> แล้วเรารู้สึกว่าคนกองนี้เหมือนกำลังจะขยับขยายหรืออยากจะทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์มากขึ้นเพื่อให้มีการพัฒนาอยู่นะจ๊ะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะแต่มันต้องกล้าที่จะออกมาจากกำแพงของตัวเองด้วย ยังไงก็ขอให้คนกองนี้สมหวังในความรักเร็ววันนะคะขอให้คุณเจอความรักที่ปลอดภัยขอให้เขาเป็นความรักที่ดีในชีวิตคุณนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่3นะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างคะ ตั้งสมาธิไว้นะคะ คนกองนี้มีความมั่นหน้ามั่นโหนกอยู่พอสมควรนะคะ <laughs> แล้วก็เหมือนเราจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่า มาดูกันว่าเวลาที่ได้ใกล้ชิดกันเขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนกองนี้ ใจเต้นรู้ไหมว่าคนกองนี้เขินรู้ไหมว่าคนกองนี้คิดไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขารู้ไหม7 ดาบทำไมเธอคิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอแต่หน้าไพ่7 ดาบสำหรับเนี้ยเหมือนรู้นะ เหมือนเปิดกว้าง Chariot Queen ดาบ 8 ดาบ Emperor แล้วก็3ถ้วย เขารู้ค่ะ แม้ว่าคนกองนี้จะพยายามที่จะเก็บอารมณ์นะพยายามที่จะปฏิเสธบางอย่างนะ แต่เขารู้ด้วยการแสดงออกที่มันดูเหมือนมันมีพิรุธอะนึกออกปะ เธอดูมีพิรุธนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เขารู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีความรู้สึกดีอาจจะไม่ได้ถึงขั้นชอบหรือขั้นรักอารมณ์ประมาณแบบว่าคลั่งไคล้หลงไหลอะไรขนาดนั้น แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีพลังงานด้านลบ มันค่อนข้างที่จะมีพลังงานด้านบวก แม้ว่าคุณอาจจะไม่สบสายตาบ้าง อาจจะแบบว่าพูดจาไม่ค่อยโอเคห้วนๆไปบ้างกับเขาในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกจริงๆแล้วอ่ะเหมือนพยายามที่จะทิ้งระยะห่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาดูว่าเจ็บคอหน่อยนะอาจจะพูดเยอะไม่ได้นะคะนี่ขนาดพูดเยอะไม่ได้นะเนี่ย แล้วก็เวลาที่ใกล้กันเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับมันที่ใกล้กันกับเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขินไหมรู้สึกดีหรือเปล่าหรือรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกแย่ ขอ5ใบ1เหรียญคนกองนี้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาดี ขอให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีขอให้เป็นคำทำนายที่ดีขอให้ความสัมพันธ์นี้ออกมาดีอารมณ์ประมาณนี้อยากได้เรื่องดีๆเข้ามา อ่ะ5ถ้วยEmpress เมื่อกี้ Emperor อันนี้ออก Empress นะคะTemperance 7เหรียญแล้วก็10ไม้ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงเหรอ บางครั้งเขาก็รู้สึกค่อนข้างที่จะอึดอัดไปใจไปบ้างนะในบางครั้งนะ มันเหมือนตัวเขาก็มีความเกร็ง <laughs> ตัวเขาก็มีความรู้สึก เหมือนต้องวางมาดหรือต้องรักษาระยะห่างบางอย่างเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าอยากจะเรียนรู้ไหมก็อยากจะเรียนรู้อยากจะใกล้ชิดไหมก็อยากจะใกล้ชิดเหมือนกันแต่ว่ามันมีความเครียดบางอย่างอยู่นะคะขอขยาย10ไม้หน่อย แล้วด้วยความที่มันเป็น5ถ้วยอะเราไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีปมในเรื่องนี้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะมีความระแวงมีความกลัว บางทีอาจจะมาจากตัวเราหรืออาจจะมาจากคนอื่นก็ได้นะคะ8เหรียญ Justice และ6ถ้วย เหมือนเขากลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ารู้สึกมากไปเกินกว่าเพื่อนแล้วมันจะออกมาไม่โอเคนึกออกไหมเกินกว่าคนรู้จักแล้วมันจะออกมาดีไหมกลัวกระทบเรื่องงานกลัวกระทบเรื่องความสัมพันธ์กลัวกระทบเรื่องสถานะที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขา เหมือนกำลังแบบว่ากำลังคิดกำลังชั่งใจถ้าถามนะถ้าคนมันไม่ได้รู้สึกดีไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวมันจะคิดเยอะขนาดนี้ไหมถูกไหมแสดงว่ามันก็ต้องคิดมันก็ต้องมีความหวั่นไหวเราก็ต้องคิดเข้าข้างตัวเองถูกป่ะคนกองที่3ไม่งั้นเขาจะมานั่งพิจารณาหรือว่าเอ้ยมันจะโอเคหรือเปล่ามันจะดีไหมมันจะนู่นไหมมันจะนี่ไหมมันจะกระทบอะไรไหมฉะนั้นคิดเข้าข้างตัวเองไว้จบ <laughs> ไม่รับความเห็นต่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วความหวั่นไหวที่เขามีเนี่ย มันจะสามารถ พัฒนาไปได้มากขึ้นไหมกับความสัมพันธ์นี้ขอ5ใบ 1ถ้วย คนกองนี้อยากให้มันเป็นไปด้วยดี <laughs> อยากให้มีความรู้สึกดีๆ หยิบยื่นให้แก่กัน แล้วก็คนกองนี้ก็พร้อมนะ เพราะว่ารักเขา พร้อมหยิบยื่นให้เขา เอามาดูซิ10ถ้วย ควีนไม้ เหมือนพร้อมลุยเลยนะคนกองนี้ หลังจากได้ฟังคำทำนายนี้เหมือนใจมันฮึกเหิมขึ้นมา Hermit แล้วก็เป้าหมาย Hermit ในสถานะตอนนี้ไม่ใช่เป็นความนิ่งความเงียบ แต่มันคือเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น จุดหมายที่ชัดเจนมากขึ้น ว่าเขาคือเป้าหมายของฉัน และสิ่งที่ฉันจะทำคืออะไร มันมีการวางแผนแล้ว Justice แล้วก็แผนที่วางเนี่ยไม่ได้มีอยู่แผนเดียวนะคะ มีหลายแผนนะคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดีระหว่าง A กับ B อะไรที่มันจะออกมาได้ แล้วเหมือนได้กำไรเนาะ ไม่ได้ขาดทุนในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายจบที่4ดาบ อย่าใช้เวลาคิดเยอะเกินไปนะคะ เหมือนอยากที่จะทำนู่น อยากที่จะทำนี่ พอคิดและพิจารณาไปทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเราก็ไม่ได้ทำ เหมือนรอจังหวะ รอโอกาส รออยู่นั่นแหละ ไม่ได้จังหวะสักที ให้ระวังไว้หน่อย ที่จริงมันมีโมเมนต์ที่ เหมือนจะได้พัฒนานะ แต่อาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ก็ได้ ไม่ใช่ในเดือนนี้หรือเดือนหน้าก็ได้ มันอาจจะรอไปอีกเดือนหนึ่งก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จากการความคิดของเรา จากการลงมือทำของเราก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดเปิดจากหน้าไพ่นะตอนนี้นะ คิดเยอะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ คำพูดมากมายแต่ความหมายตาติ้งโหน่ง <laughs> คิดเยอะคิดมาก เป้าหมายชัดเจน แต่พอตัดสินใจแล้วไม่ทำ ให้ระวังไว้หน่อยนะคนกองนี้ ตัดสินใจแล้วต้องทำนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็คือเรารู้สึกว่าถ้าไม่ได้เริ่มก็ อาจจะไม่มีโอกาสได้เริ่มนะเธอ ยังไงก็ขอให้สมหวังในความรักกันเร็ววันนะคะ ขอให้เขาเป็นรักที่ปลอดภัยสำหรับคนกองนี้นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูได้รายละเอียดใต้คลิปนะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า